คนอยู่กับช่อง HonHud นะครับ คนวันนี้เราจะมารื้อฟื้นอเลนเหมือนเดิมนะ ก็ซ้อมหลายรอบแล้วก็ยังเล่นไม่ดีฮะ ก็ต้องซ้อมใหม่นิดนึง ซ้อมเล่นบ่อยนะฮะ อันนี้คือเซตคีร้อยเราไม่ใช้ อันนี้ ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมบ้างว่าอเลนเซตคีเนี่ยไม่ใช่อเลนแบบ เซตแท้งมันเล่นง่ายกว่านะ แต่ก็ไม่ได้แท้งหนาขนาดนั้นน่ะมันยังมีแบบ damage อันนี้แหละน่าจะเซตนี้น่าจะง่ายแต่ตันพื้นไม่ถนัดเอา flicker ไป โอเค เจอบีเจน ซึ่งมันก็เป็นตัวแก้ทางอาเลนอีกตัวหนึ่ง เจอมูลาดอีกแหละ มูลาดเจออะไรบ่อยขนาดนั้นวะ ท้อว่ะ เทวแก้ทางอีกโอ้โห เตี่ยวเซียนอีกโอ้ ทุกตัวในเกมมั้ง แทบจะทุกตัวในเกมเลยที่อาเลนจะแพ้
Welcome to Arena of Valor.
ระหว่างนี้ก็บัฟอาเลนบ้างนะ GM ขอร้องเถอะ ตั้งแต่ล็อกขาแล้ว แล้วก็บัฟ skill หนึ่งทั้งแล้วก็ไม่มีประโยชน์เลย
My name, I'll remember her smile. They need a sword. I'm just a person.
ถอยถอย เก็บลากฟิกเกอร์ไม่ทัน มีแจนพุ่มนี้แหละ เก็บพุ่มนี้พุ่มนี้เนี่ย โอเคมีแจนนะครับพุ่มนี้ เลื่อนออกมาให้มันมีเยอะกัน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
I'll remember her smile.
An ally has been defeated.
Beware of the sword.
Okay.
I'm just a person.
เลือดเลือดเลือดอันตีมา อีกนิดนึงนะ อีกดอกนึงตายนะ
Even if I forget my name,
รออีกดอกนะอีกดอกมันโดนนะบีเจแน่
I'll remember her smile.
เหลือไว้ทำไมฟิกเกอร์ไปไม่ถึง ไม่ได้ใช้ฟิกเกอร์หน่วยใช้ฟิกสอง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
I'm just a person.
Enemy is backdooring.
I've known death, so I know how precious life is.
ไปวัน ทำไมเลือดไม่เด้งวะ ครั้งชึบชึบชึบ
My life, reborn for the battle.
อาคารติชาแบบในเพียงเดียว
Swords, they're trembling with excitement.
An ally has been defeated. Beware of the brush.
Here we go! Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ไป
Keep an eye on the tower.
ไป
Keep an eye on the tower. Keep an eye on the tower.
พี่ก็สแปมเกิ น
The iron defense line has disappeared.
เฮ้ยไม่น่า เอาป้อมเลยตีสัก
Send in the ballista.
ขโมย เลือดตีสัก
Our Dragon Lane tower is under attack.
นิดนึง มันก็เลือดมันหมดอ่ะแล้วก็ถอย
Beware of the brush.
Just a person.
เมื่อกี้พี่เจนอยู่แถวๆนี้ว่ะ หรืออันติมันหรือรถแห่มันดัง น่าใช่
Beware of the brush.
รถแห่มา เมื่อกี้
Beware of the brush. Dragon has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
Beware of the brush. Our Dragon Lane tower is under attack.
Pierce!
Your team has destroyed a tower.
Need a sword. I'm just a person.
Our middle lane tower is under attack.
One of these days, I'll find my old self.
Our Slayer Lane tower is under attack.
They need a sword. I'm just a person. The past is a dream. Tomorrow is a new day.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Our Slayer Lane tower is under attack.
I've known death, so I know how precious life is.
Beware of the brush.
Here we go!
Our middle lane tower is under attack.
เจ้านี้พี่แจนอยู่แถวๆโน้น ปะ
The past is a dream.
ยังไง มูหลาดลง มา
Tomorrow is a new day.
ที่เหลือน่าจะอยู่เลนล่างกัน หรืออยู่ในเกาะปานอยู่ตอนนี้ เทลขึ้นมาปีแจนกันจะ มูหลากันขึ้น ทุกอย่างผมเรียนบวกลบคูณหารจังหวะนี้ ผมเข้าไป แล้วผมเข้าไปแล้วผม flicker ออกมาผมรู้ผมตายผมก็เลยรีบฟันรัวๆจังหวะนี้ แล้วผมก็รีบพุ่งออก แล้วผมก็ฟัน แหมการจะเท่ เตรียมบวกลบคูณหารมันก็ไม่ได้ช่วยนะฮะแหกกฎฟิสิกส์ล้วน แต่พี่เจวายก็เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเราจะโซโล่ทีม จะโซโล่ศัตรูให้ได้หรือว่าแบบ
Reborn for the battle.
กำลังจะเก็บทุกตัวนี่ เก็บยกตี้ในฝั่งนู้นน่ะถ้าทำไม่ได้ก็ เพียงแค่เราต้องแบบ กั้นหายใจไว้
My swords! They're trembling with excitement.
ผมว่ามันน่าจะได้นะถ้าเราลองนี่ดู แต่เราก็ต้องกั้นหายใจครับตอนนี้ มันไม่ได้ช่วยแฮะ รถแห่ไปทางนู้นแฮะแล้วมันก็เข้าไปชนกิกซี่ และชนกิกซี่เสร็จปุ๊บ บีเจนก็จะเป็นตัวที่โดน nerf ต่อไปซึ่งมันก็จะ nerf ตรง ulti ก็คือว่ามันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช้แล้ว ก็
My life, reborn for the battle.
ไม่ต้องปรับสมดุลลงนาก็ได้ แต่ที่รู้โดน nerf อะ ข่าวหน้าอี ใครจะโดน nerf ว่า
Tomorrow is a new day.
ใครโดน buff โดน nerf อยากให้อาเลนโดน buff มากวันนี้ อาเลนไม่ได้ buff สักทีเลย ไม่จะ buff ว่า เดี๋ยวดู การหายใจ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
พอเหอะ
Middle lane tower
เอา buff แดงก่อนเดี๋ยวตอนนี้ คือง่ายคือไม่มีอะไรพูดนะก็เลยกั้นหายใจไว้ ตอนนี้เราเอา buff แดงเสร็จแล้วแล้วเราก็ใช้ skill 2พุ่งไปด้านหน้าทำไม
Go hide in the brush over there.
และนี่คือสิ่งที่ มันไม่ควรอย่างยิ่งถ้าเราไปขโมยป่าเขา แต่เราเป็นคนไทยด้วยกันเขาน่าจะให้เรานะจังหวะ ถ้าเมื่อเขาไม่ให้พวกเราก็แปลว่าเขาไม่มีน้ำใจคนไทยนะเขาอาจจะเป็นคนฝรั่งก็ได้ใครจะไปรู้
Stick around! One of these days, I'll find my old self.
ช็อตนี้ผมกำลังจะเข้าไปแบบกลางหมู่จังหวะนี้ผมจะสวนด้วยจังหวะนี้แต่ไม่รู้จะสวนได้เปล่า ได้เวลากั้นหายใจ
If I forget my name, I'll remember her smile.
พอเถอะ ใช่เลยอย่างนี้ เมื่อใช่ละ โอกาสแพ้สูงอยู่เกมนี้ ทำไมตอนแรกมันเหมือนจะนำอยู่เลยฮะ หรือว่ามันไม่นำอยู่แล้วนะ
My life
ไปฟาร์มก่อนเลย
for the battle.
ตอนนี้เราเจอพ่อหนุ่ม กะสับปะราที่กำลังจะทำอะไรพวกเราอยู่ตอนนี้ แล้วเขาก็พุ่งเข้าไปที่ จุดไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้เป็นกำแพงสีทองอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นจิ้งจกทองเรามันพร้อมที่จะยกพวกเราลอยถึงสวรรค์ได้
Stick around!
และระหว่างที่ผมกำลังเอาคีปอยู่ ผมเห็นมูหลาดกำลังเอาจิ้งเหลนม่วงและพร้อมกับเพื่อนสหายของผมก็ถูกมูหลาดจัดการ ผมรีบถอยออกมาเพราะผมกลัวผมจะตาย แต่ผมก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นถ้าให้ผมเข้าไปฟันแต่ผมก็จัดการใครมาไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นแบกิวนั้นทำให้เราตายได้
My life, reborn for the battle.
Beware of the brush. Retreat.
Okay.
One of these days, I'll find my old self.
Holy Dragon has been defeated.
Even if I forget my name, I'll
แตกหนึ่ง แตกสอง
Enemy onslaught. You have defeated an enemy.
แล้วจังหวะนี้ผมก็จะไปช่วยท่านประธานใคร มาทำลูกประธานบริษัทฮะต้องตายให้หมด
You shouldn't be.
ต้องตายให้หมดนะคนที่มันทำลูกประธานบริษัทอะและ GM ครับผมขอจากคลิปนี้เลยว่า บัฟอเลนด้วยนะท่านน่าจะเห็นช็อตเมื่อกี้ก็คือว่าผมช่วยลูกประธานบริษัทไม่ได้ช่วยไม่ทันก็ตาม อย่างน้อยก็แก้แค้นได้นะฮะ
I've known death,
ไม่รู้ ถูกใจท่านประธาน
so I know how precious life is.
GM หรือเปล่า แต่ถ้าเห็นก็ ช่วยเห็นด้วย ช่วยรู้ด้วยรับรู้ไว้ว่าผมช่วยลูกของท่านอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมจะตาย เฮือ ใช่ในการช่วยลูก GM มันก็
An enemy has been defeated. Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
แล้วจังหวะนี้พี่แจนกำลังขับไปชนกิ๊กซี่แต่กิ๊กซี่เขามีแข็ง แล้วจังหวะนี้ยีน่าก็ทำการดักซุ่ม เพื่อรอหญิงสาวที่กำลังเดินป่าอยู่นั้นแ ต่ยีน่าก็ต้องเดิน
My life,
ออกเพราะเห็นเท้าของเขาเป็นไฟ
reborn for the battle.
เพราะเขากำลังจะมาเต้นเท้าไฟให้ดูยังไงล่ะ แล้วยีน่าก็เดินกลับมา ได้เดินเข้าไปในป่าแล้วก็เจอแล้วก็พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มัน
You're done for!
อย่างผมเป็นคนดีผมเลยอันติเข้าไปช่วย
I'll remember her smile.
โอเคฉันเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ จังหวะนี้พี่เจนกำลังขับมาผมรีบช่วยประธานบริษัทด้วยการเอา skill 2เข้าไปรับให้
An enemy. An ally has been
แล้วผมก็เข้าไปจัดการมูหลาดเพราะ ว่าเขากลับเงาแล้วแต่เขาก็กลับมี skill กันอยู่ด้วยทำให้ผมต้องตาย เพราะมันมีหญิงสาวที่เดินป่านั้นมันใช้ skill อะไรไม่รู้ ulti มั้ง มันยื่นมือมาจับผมโดยที่เขาไม่ถามผมว่าอยากให้ผมจับมือเขาไหม เขาไม่ได้ถามผมเพราะในใจผมไม่ได้ อยากจับมือกับเขาไว้ด้วย
My life, reborn for the battle.
แล้วซึ่งช็อตนี้ผมกำลังดูอยู่ว่ามันจะมีใครมาทำลูกสาวประธานบริษัทหรือ เปล่า
I've known death, so I know how precious life is.
และใช่ฮะผมเห็นล็ อกซี่มันทำตัวลับๆล่อๆเพื่อจะจัดการ แต่ผมก็เห็น แล้วผมก็รู้เลยว่ามันมีบักหำบูหลาที่มันจะเข้ามาทำ ซึ่งผมก็จะตายเพราะว่าผมโดนรถแห่เข้ามาชน ทำให้ผมต้องรีบถอย แต่มูหลามันกลับมาสับลูก GM ทำให้ผม ต้องไปบอก GM ว่า
One of these days,
nerf มูหลาดด่วนๆ
I'll find my old self.
แล้วมันก็จะทำลูกรักอีกคนนึงก็คือแวน แฟนลูกสาวประธานบริษัทนั่นแหละ แล้วผมก็เข้าไปจัดการคนนี้ที่แต่เขา เพราะผมรู้ผมจัดการมูหลานไม่ได้ผมก็เลยจัดการเตี๋ยวเซียนแทนเตี๋ยวเซียนบอกแล้วกูผิดอะไร ไม่จัดการมูหลานแล้ว และเกมนี้ผมก็ได้กินในความแพ้ เฮือแตก โอเคจังหวะนี้ก็ เหมือนกับว่าเราจะช่วยรัก GM ไม่ได้ไงอย่างน้อยก็ บัฟสักนิดนึงก็ดีเพื่อน อุตส่าห์ไปรับให้กิกซี่นะเพื่อน และนี่คือสกอร์ของผมตอนจบ ไอเทมที่ผมออกก็คือชิ้นสุดท้ายก็จะออกก็คือแต่เงินไม่พอ ผมจนเกินไป แล้ว damage ที่ผมทำปาไปแสนกว่า แต่ก็ทำ damage ไม่เท่าแวน แถมผมรับ damage เยอะกว่าอาญาและ teamfight ก็เกือบจะน้อยที่สุด เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ นี่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย